สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกปฏิบัติงานปั้นนูนสูงกันนะคะ นักเรียนฝึกปฏิบัติทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์งานปั้น วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ปั้นนะคะ วัสดุก็คือดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันเนี่ยนะคะ จะ สะดวกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมีหลายสีนะคะ หลายขนาดนะคะ นอกจากนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นที่เราสามารถซื้อได้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ อันนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถซื้อได้นะคะ ที่ตามร้านเลยนะคะ อุปกรณ์มีประโยชน์สำหรับทำให้เกิดลวดลายนะคะ แต่ถ้าเรา ไม่ซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะหาได้ ในบ้านของเราอย่างเช่น ช้อนส้อมนะคะ ก็จะทำให้เกิดรอยได้นะคะ เราก็ไว้จิ้มให้เป็นรูๆนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดสามารถเอาไว้ ตัดนะคะ เอาไว้ตัดแบ่งดินน้ำมันได้นะคะ ตะเกียบหรือว่าไม้แหลมนะคะ ดินสอนะคะ นอกจากนี้อันนี้เป็นที่ ทำให้ดินน้ำมันเรียบนะคะ ไว้ คลึงนะคะ ให้เรียบ อันนี้ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอย่าง อันนี้เป็น ที่ตัดแบ่งดินน้ำมันได้นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไม้กระดานค่ะ ไม้กระดานรองปั้นนะคะ เราไว้ใช้สำหรับ เวลาปั้นเนี่ยจะได้ไม่เลอะเทอะโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆเราสามารถใช้ กระดาษนะคะ กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษที่ กระดาษแข็งก็ได้นะคะ ลองปั้นเพื่อจะได้ไม่เลอะเทอะ และ เก็บทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ สาธิตการใช้อุปกรณ์ปั้น ครูจะสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้ อุปกรณ์เนี่ยทำให้เกิดลวดลายได้ยังไงนะคะอันนี้เป็นส้อมนะคะนักเรียนเราสามารถจะใช้กดได้ใช้จิ้มได้นะคะ ต่อจากนั้น ดินสอค่ะเราสามารถทำให้เกิดลวดลายได้โดยการจิ้มเข้าไปนะคะ ไม้บรรทัดเราสามารถกดค่ะให้เป็น เส้นตรงๆแบบนี้ หรือว่าจะ ทำให้เป็นเส้น สานกันลักษณะแบบนี้นะคะ หวีนะคะเราก็สามารถกดให้เป็น รอย ลักษณะแบบนี้ได้นะคะนอกจากนี้อุปกรณ์พวกนี้นะคะ และ อันนี้นะคะเป็นการขูดออกเล็กน้อยนะคะขูดออกเล็กน้อย ลักษณะแบบนี้นะคะ ฝึกปฏิบัติงานปั้นนูนสูง เริ่มจากการที่เรา แกะดินน้ำมันมาแล้วนะคะให้เราเนี่ยนวดดินน้ำมันนะคะ เพื่อจะให้มันนิ่มแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากที่เรานวดดินน้ำมันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะให้เราคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ ขั้นตอนที่1ปูพื้นหลัง อันดับแรกเราจะต้องปูพื้นก่อนนะคะ ให้เราหาวัสดุนะคะ มารองรับกับงานของเรานะคะเรากดลงไปให้ ดินน้ำมันนะคะ แบนๆ เต็มจานกระดาษที่ครูเตรียมมาแบบนี้เลยนะคะ เทคนิคในการปูพื้นให้ได้เร็วนะคะให้นักเรียนนะคะวางดินน้ำมันแล้วกดลงไปแล้วก็ สไลด์นิ้วนะคะไป ในส่วนที่ว่าง จะทำให้ดินน้ำมันเนี่ยบางแล้วก็ เต็มเร็วนะคะ ตรงไหนที่ยังว่างอยู่นะคะเราก็ ถูมันไปนะคะมันจะเต็มเร็ว เนี่ยค่ะ เราก็จะทำให้พื้นมันไม่หนามากนะคะ ถ้าดินน้ำมันของนักเรียนนะคะ แห้งหรือว่าแข็ง นักเรียนให้เอาไปตาก แดดนิดนึงนะคะไม่ต้องนานมากเพราะว่าถ้านานมากมันอาจจะนิ่มเหลวเกินไปนะคะปั้นไม่ได้ แต่ว่า สำคัญก็คือเข้าตู้เย็นไม่ได้นะถ้าเข้าตู้เย็นแล้วมันจะแข็ง นะ มันจะ ปั้นไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ปูพื้นเสร็จแล้วนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะให้เรียบร้อย นักเรียนก็สามารถเก็บรายละเอียดด้านข้างให้เรียบร้อยได้นะคะ อันนี้เมื่อเราปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่2 ปั้นรูปทรงง่ายๆ งานปั้นนูนสูงนี่เราก็จะต้องปูพื้นเหมือนงานปั้นนูนต่ำนะคะ แต่ต่างกันตรงที่เวลาที่เรา ปั้นเป็นรูปทรงแล้วเนี่ย ให้เรากดให้ เบาๆ ให้มันมีความนูนมากๆนะคะ เรากดเราแค่เอาไปแตะๆไว้นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องไปกดแรง ไม่เหมือนนูนต่ำที่เราต้องกดให้แบนๆนะคะ อันนี้วันนี้ครูจะทำเป็นใต้ทะเลนะคะ ป่าใต้ทะเลของครู ใต้ทะเลต้องมีอะไรคะนักเรียน น่าจะต้องมีสาหร่ายเนาะ เราก็ปั้นเป็นยาวๆอีกนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ทำเป็นยาวๆอีกเหมือนเดิมนะคะ เวลาติดก็ให้มันยึกยักยึกยักยึกยักหน่อยนะคะ และเราไม่ต้องกดแรงถ้าเราจะปั้นนูนสูงเนี่ย เราปั้นเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะ กลมๆ แล้วก็ทำยาวๆค่ะ นักเรียนสามารถจะปั้น ตามจินตนาการได้เลยนะคะ ว่านักเรียนอยากได้ใต้ท้องทะเลของนักเรียนมีอะไร ขั้นตอนที่ 3 ตกแต่งลวดลาย เพิ่มเติมรายละเอียดตามที่ต้องการ นี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะทำลวดลายนะคะ เราก็ทำลวดลาย ของ สาหร่ายทะเลนะคะ พื้นที่ เป็นใต้ทะเลนะคะ คลื่น แล้วก็อาจจะทำให้มัน นะคะ เป็นรอยเส้นนะคะเส้นคลื่น นี่อาจจะใช้ อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะให้เหมาะสมก็ได้ ที่จะทำให้เกิดลวดลายนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ